น้องโบน่ารัก ความสุขมันมีแฮปโอนแฮปปี้นั่งยิ้มตาปีพันปีมันร้อยคิดถึงน้องจอ
พี่พิมพ์
ย
อันนี้คนเข้าไม่ได้นะ
คนที่รอ รักแรงน้องเอ้ยน้องน้องน่ารัก สวยแรงน้องเอ้ยน้องฟ้าน้องนัก ชอบน้องจริงว่า น้องเจนพี่ก็รัก หัวใจพี่จมรักเพราะว่ารักแต่ว่าหัวใจของพี่ยกให้น้องน้อง
เอาแล้วเมื่อไหร่จะขึ้นร้อง
ไม่เอาค่ะ ขอเป็นหางเครื่องก็พอ
โอ้ยเนาะจะแจกบัตรยังไงเหลือร้อยเดียว
ไอ้พี่บ่าวมันยังควงแค้นน้องพี่อยากจะบอกน้องจังหู
Um, the
น้องโทรมาน้อ ง
lighting is very dark in the stage.
ทำไรไม่ถูก
The light is very, the stage is very dark.
ความ สุขมันมี แฮปปงแฮปปี้นั่งยิ้มตาปี พันปีมัน
Yeah, but uh, like to face to the stage.
ร้อ ย คิดถึงน้องจอยคนที่รอ รัก แรงน้องเฮอน้องน้องน่ารัก
Yeah, face to the stage. Yeah. โอเคเลยค่ะ
ช่วยแรงน้องเฮอน้องซ่าน้องนัก ชอบน้องจริงนะ น้องเจนพี่ก็รัก หัวใจพี่จมรักเพราะว่ารักเพราะว่าหัวใจของพี่ยกให้น้องน้องรักแรงน้องเฮอน้องน้องน่ารัก ช่วยแรงน้องเฮอ น้องซ่าน้องนัก ชอบน้องจริงนะ น้องเจนพี่ก็รัก หัวใจพี่จมรักเพราะว่ารักเพราะว่าหัวใจของพี่ยกให้น้องน้อง ขอบคุณครับ
โอเคไหมคะ ทุกคนโอเคไหมคะ ลองไหมคะ อุ้ย พอได้เลยค่ะ มาบอก ได้ค่ะ แต่ว่าต้องได้แต่ต้องเปิดเอาเองนะถ้าเราเพราะว่าเราบอกคนให้ส่ง ให้ส่งเพลงมาไม่มีใครส่งมาเลย
ใครจะร้องใครจะร้อง ไหนหมอรับไปไหนอ่ะ
คือช่วงเนี้ยฟรีคาราโอเกะ
ขอเสียงให้นักร้อง
สว่างขึ้นแล้วเอาพี่จะเอาเก้าอี้ใช่ไหม พี่จะเอาเก้าอี้ใช่ น่าจะมีเก้าอี้ดำสูง เอาไหม
ที่รัก
พี่พี่มันนี่วางตรงไหน
ที่มองชมที่พา
คนดูเยอะนะเนี่ยวางตรงไหน
ตะโกตะนางสงกรานต์ โอ้ยนายเอง
เสียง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 
เนี่ยโทร
อันละสิบ
ขอเสียงดังๆลูก
คุ้มกว่าคุ้มกว่า
ขอเสียงดังๆ
จ้ะ
ที่ มาถูก ที่เคยมองชมที่พาตะโกตะนางสงกรานต์ โทรศัพท์ผู้ใด ว่าขี้กาแค่น้อยเอง
มาสิเด็กขึ้นเวทีมานอโอ้ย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  ช่วงนี้จะเป็นช่วงฟรีคาราโอเกะนะคะทุกคน ก่อนที่ศิลปินจะขึ้น แขกสามารถ request เพื่อที่จะขอร้องเพลงได้นะคะอันนี้เจ๊อ้วนจัดให้พิเศษไม่มีปัญหาเลยค่ะ หลังจากนั้นพอศิลปินศิลปินขึ้นก็ยาวเลยค่ะ
อีสาน ไม่จอใจสร้างปากน้ำโพหัวโค้ง วันวันไม่ไปเอินหัวใจรักนางฟ้า ไปฝันต้องการเรา วัน
เรารักกันมา หากรัก
ช่วงนี้ฟรีคาราโอเกะค่ะ
ก็มาถึงปีที่สี่ ศึกษากันมาตั้งแต่หลายวันตั้งปลายปี หากเป็นไปตามนี้ที่คงได้ตึงขอเฮ้ยตึงอีแพ้
คนอีสาน
เขา happy เลยแบบเนี้ย
ปากไปโตไปโอ้ยไปโอ้ยสะโอยเด็กแค่
มันจะมีคน
อยู่ในแสงคิดถึงแฟนสาวเมืองสีแท้ของในพี่ทองแน่สะอ่อน
หรือว่าอยากนั่ง
แล้วอาหารจะไม่มีเงินสด
อ๋อได้ได้ได้ก็เดี๋ยวยายเขาก็รับเหมือนกันใช่ รับแคชเหมือนกัน
ขอบคุณสำหรับอะไรน้ำใจครับ
แบบเนี้ยเขาชอบเลย
หากเวลายังบ่มาถึงที่ที่ ปรึกษากันมาจะไม่มั่นแต่งกันไป หาก
มันเครื่องมันไม่ทำงาน
คงจะเป็นเคย
เพราะว่าอินเทอร์เน็ตมันไม่ดี
ที่กว่า
ได้ไหม ขวดละสิบสามขวดยี่ห้าจ้ะ สามขวดยี่ห้า
อยู่ใกล้กันแสงที่ถูกกันสาวเอ๋ อันไหนที่พ่อแม่
รีบเรียกคนมาหน่อย ศิลปินยังไม่ขึ้นศิลปินขึ้นสามชั่วโมงเลยนะ อันนี้ศิลปินยังไม่ขึ้นนะคะถ้าศิลปินขึ้น ศิลปินเล่นรอบเดียวสามชั่วโมงเลยค่ะทุกคน
รอที่บ้านหาทางแวะไป ให้เห็นใจคนมีเมีย ผู้เจ้าของที่ลงมา รอบ่นานเด้อ เมียเพื่อไม่คำเออ ถึงว่าเป็นเมียใหญ่ ที่ก็เป็นเป็นน้องเป็นเมียอาย แม่นนักกันเด้น้อง คนงามเออ ถึงใจคน จะแบ่งปัน
ช่วงนี้เป็นช่วงฟรีคาราโอเกะให้ศิลอ่าให้ลูกค้านะคะ
เธอก็รู้
ใครอยากร้องเพลงส่งเพลงขึ้นไปร้องได้เลยค่ะ
ว่าพี่รักเจ้า เว้า
หลังจากนั้นศิลปินขึ้นแล้วสามชั่วโมงยาวเลยค่ะ
เพื่อภรรยา ไม่ใช่ครู เพื่อครอบครัวให้เป็นของเป็นธรรมดา
ศิลปินมาแล้วนะคะศิลปินมาแล้ว
รอไปนะพี่จะไปหา ที่รักได้ พอดีใจ เป็นจังไรที่ที่ยังมีเจ้าเป็นจังไรที่ที่ยังมีเจ้าก็เคยปานคอยอดใจคอยคอยเวลาที่บ้านทางนอนยังเอาคอยและเจ้าผมเป็นแค่ต้องคนหักกันมากระโดดก็ไปมีไรเรา บอนเสียสาวให้ไม่แก่ใคร ทั้งที่รู้อยู่แก่ใจ ว่าไม่มีเมียแล้ว อุตส่าห์ให้โอกาสแล้ว ชื่นชมแล้วรถรักไม่จาง บางคืนนอนหัวใจโศกเศร้า คิดถึงเจ้าตอนกอดเมียกอดลูก นึกซึ้งด้วยความพันผูกรักเมียรักลูกแล้วยังเป็นห่วงเธอ บางกันเพ้อเพ้อไปเลยเราบางกันเพ้อเพ้อไปแล้วเมาละเบ้อเองเจ้าจะแพ้อายมาถามเพราะอนาในใจพี่เต้าคิดหัวเฮาตะพิดก็มีทางลืมใด วันใดถ้าโอกาสมี
ก็เจอ
พี่จะรีบไปทันใด จะไปกอดหอมน้องให้ชื่นใจ ตำแหน่งอะไรก็เมียพี่เหมือนกัน ความสัมพันธ์สองเราอยากดู ใครว่าชั่วก็ช่างเขาชาวบ้าน รอพี่หน่อยอย่าถือว่าทรมาน ยังต้องการตะวันอย่าน้อยใจ เป็นยังไงถึงว่าเป็นแม่อายเป็นยังไงถึงว่าเป็นแม่อายหมายมากปากอยทนเด้อพี่น้อยใจอายแน่นอนพี่ก็รอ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 พี่ก็รอจอบด้วยลงบา คิดถึ
รอแล้วรออีกพี่น้องเอ้ย
งตาหวา นถูกแรงเศร้า
สงสารคนรอเด้อ นักร้องมากคนเกี่ยวนักร้องมาแล้วคุณหรอก ฮะ นักร้อง นักร้องมากคนเกี่ยวหรอก เอาเอานักร้องตัวแท้ไปคิ้วต่อไป เอาตัวปลอมขึ้นมาก่อนพี่น้อง
เอานักร้องมาแล้ว วินเนอร์จะขึ้นก่อนเลย
แล้วสิฮะ แล้วสิร้องเพลงหลงฮักเมียเขา
พี่แจ๋ พี่แจ๋ของฉันอยู่นี่ ของฉันอยู่นี่